สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
กลับมาพบพวกเราแห่มาดู
แฮมาดู
วันนี้เราจะมาดูเพลงจะทิ้งเธอก็ทิ้งของ OZEEOOS
เออ
OC
คือถ้าเกิดใครเคยดู The Rapper เนาะเขาเคยประกวด
อืม
The Rapper มาก่อนเขาชื่ออูด AKA เป็น OZEOOS คือจริงๆอ่ะฉันน่ะเคยดูมานานมาแล้วเนาะมึงแล้วกูก็แบบเออก็ไม่ได้ติดตามแล้วอยู่ๆมึงมันมาขึ้นใน
อืม
TikTok แล้วฉันก็ว่ามาดูอ้าวก็คือ OZEEOOS ก็คือจำได้อ่ะเนาะแล้วเนี่ยเขาร้องเพลงเฉพาะท่อนฮุกเนาะจะทิ้งเธอก็ทิ้ง เดือเดือเดือ อยู่อย่างเงี้ยมึงประมาณน่าจะเกือบเดือนอะปล่อยออกมาแล้วคนก็แบบเมื่อไหร่พี่จะปล่อยเต็มจะปล่อยเต็มอะไรเงี้ย
อืม
จนนี่นะคะมาปล่อยตัวเต็ม
อารมณ์แบบปล่อย
Finally
คือเพราะ
teaser
แล้วก็ประเด็นคือlyric และ music อะก็คือ OZEEOOS เป็นคนทำนะแก
เขียนให้หรอ
เนาะ
เขาน่าจะ
มีความสามารถ
ดูแลตัวเองได้
คือเขาคันแล้วอะใครเขีย
ด้านการเสียงเพลง
นเพลงได้ก็คือเป็นแรปเปอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ว่าเขาก็ต้องเขียนเนาะส่วนใหญ่แรปเปอร์เขาเขียนให้ตัวเองร้องอ่ะ
ไม่นั้นมันไม่เข้าปากตัวเองเนาะ
ไม่งั้นไม่เข้าปาก
มันไม่เข้าปาก
เออเออแต่เพลงนี้บอกก่อนว่าเหมือน
อืมอืมใช่
คือไม่เชิงแรปเนาะคือฉันที่บอกฟังใน TikTok เนาะคือมันเป็นเพลงร้องเหมือนกันอะเป็นเพลงแบบคล้ายๆป๊อปเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาแ
อื
อืม
ต่น่าจะแรปนะเพราะว่าเขามาจากแรปฉันเดาว่าเขาอาจจะต้องแร
ม
อาจจะมีท่อนแรป
ปแหละ
จะทิ้งเธอก็ทิ้
อุ้ยลอง
ตอนนี้แหละอยู่ใน TikTok
ง ไม่ต้องดึงเวลา จะได้รู้ว่าน้ำตา
โอ้เสียงดีมาก
เนาะ
จริง
ฉันควรจะไหลมาตอนไหน
ตรงแรปเปอร์มาก
จะทิ้งเธอก็ทิ้ง
ใช่ไหม
ไม่ต้องทำเป็นเหมือนเธอลำบากใจ
เราก็คือวิเคราะห์ว่าแบบ
ไม่จำเป็นต้องอ้างอะไร
แรป รัว
มึงไม่มีเลยนะ
มากมายถ้าเธอจะทิ้งก็ทิ้งไป
รอก่อนรอก่อน
เผลอๆไม่แรปปะวะ
เย่
intro เฉย
Yeah.
ไม่แรปนี่ฮาเลยนะ
ลายมือเขาปะเนี่ย
ใช่ปะ
คำว่าร
มึงไม่แรปจริง <laughs> กูว่า
ัก มักจะมากับคราบน้ำตา
เออไม่เป็นไรฟัง
เหตุผลที่เราสองคนต้องลา
ฟังเป็นเพลงไปเลยค่ะ
พูดแต่พอนะ
ฉันก็ต้อง
ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
เข้าใจ
เพิ่งรู้นะเนี่ยคือฉันดูในแรป The Rapper ก็เหมือนเขาไม่ค่อยหรอก
และวันพรุ่งนี้คงจะอยู่ไม่ง่ายเท่าไร แต่ฉันเองก็จะยอมเข้าใจ เธอมีใครใหม่แล้ว แต่ทำไมมันยังคิดเพ้อไปวนๆเหมือนว่ามันจะมีแต่ภาพใครบางคนทั้งที่ฉันก็รู้ว่าเขาเองก็คงไม่กลับมา แต่ถ้าหากเธอจะทิ้งก็พูดมันมาเลยหัวใจที่แหลกสลายก็ไม่ใช่ไม่เคยฉันจะลบให้เธอนั้นได้ลงเอยกันกับเขา จะทิ้งเธอก็ทิ้ง
ทะเลจอมเทียนปะ
ไม่ต้องดึงเวลา
อ่ะ
หึ
กองเหรอ
จะได้รู้ว่าน้ำตา
ไม่เหรอทะเลจอมเทียนแล้วเปล่า
ฉันควรจะ
อ๋อ
ไหลมาตอนไหน
จริงพัทยา
จะทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องทำเป็นเหมือนเธอ
อุ๊ย
เขาเปล่าวะ
ลำบากใจ ไม่จำเป็นต้องอ้างอะไรให้มากมายถ้าเธอจะทิ้งก็ทิ้ง
ยะ
ผิดที่ฉัน
นี่ไง
นี่
หรือว่าผิดที่เขา หรือมันผิดที่รักของเรามันไม่เคยเท่ากันผิดที่การเวลาหรือผิดที่การเดินทางผิดที่โชคชะตามันพาให้เราเจอกันผิดที่เรื่องของเราสองคนไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยผิดที่หัวใจของฉันนั้นไม่ควรจะมีชื่อเธอผิดที่ยื้อเธอไว้แค่ไหนมันก็ต้องเจ็บเหมือนเดิมสุดท้ายก็เจ็บเหมือนเคยมันยังคิดหาไปวนวนเหมือนว่ามันจะมีแต่ภาพใครบางคนทั้งที่ฉันก็รู้ว่าเขาเองก็คงไม่กลับมา
อ่า
แต่เธอจะทิ้งก็พูดมันมาเลยหัวใจที่แหลกสลายก็ไม่ใช่ไม่เคยฉันจะลบให้เธอนั้นได้ลงเอยกันกับเขา
ถ้าไม่ได้ยินเสียงน่า จะรู้สึกว่าเขาลองแรปอะ เนาะทรงเขาอะ
<laughs>
จะทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องดึงเว
อ่า
ลา จะได้รู้ว่าน้ำตาฉันควรจะไหลมาตอนไหน จะทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องทำเป็นเหมือนเธอลำบากใจ ไม่จำเป็นต้องอ้างอะไรให้มากมายถ้าเธอจะทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องดึงเวลา จะได้รู้ว่าน้ำตาฉันควรจะไหลมาตอนไหน จะทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องทำเป็นเหมือนเธอลำบากใจ ไม่จำเป็นต้องอ้างอะไรให้มากมายถ้าเธอจะทิ้งก็ทิ้งไปเลย ถ้าเธอจะทิ้งก็ทิ้งไปเล
ทิ้งอะไรน่ะ
ย
ก้อนหิน
หินหิน
อืม
อ๋อ
หอย
มือเอาดีๆหินหรือมือถือ
จริง <laughs>
<laughs>
เหมือนมาดูเพลงที่ไม่ใช่แรปเปอร์ร้องนะ
อ่า
โอ้
<laughs>
เขาร้องเพราะนะ
มึงแบบความรู้สึกกูเหมือนดูพี่อิวสลิก
อ๋อว่าจริงจริงจริง
GTK แนวนี้ปะวะ เออแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังง่ายนะฟังแบบร้องตามง่ายแล้วก็แบบโอ้โห
เพลง
อืม
ถ้าใครแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเหมือนในเนื้อเพลงเนาะ
จริง
เนาะ
ก็คงจะแบบ
ยึกยักยึกยัก
จริง
เออ
บอกกูมาเหอะเอายัง
ยังไง
ร้องไห้
ไงเออ
จะไปก็ไปแต่ว่าน้ำตาไหลจะไปก็ไป
เดี๋ยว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 
จะไปก็ไปอย่างนี้เลยนะ
ไม่รู้ว่าร้องไห้ตอนไหน คือในเนื้อเพลงบอกว่าบอกมาเลยฉันจะได้รู้ว่าฉันจะร้องไห้น้ำตามันจะไหลตอนไหน
จะร้องไห้ตอนไหน
อืม
อีดอก
จริง
เออ
ก็คือตั้งแต่พูดค่ะ
พูดไปตอนนี้
เออ
จริงค่ะ
ยังไงนะ
<laughs>
บอกกูมาเลย
ตอนที่กูฟังใน TikTok นะคือฉันฟังประมาณครั้งสองครั้งอะกูรู้สึกมันติดหูมากอะ
อืม อืม
อืม
ของพี่ติดหูไหมเนี่ย ที่ฟังมาเนี่ย
ติดโห
อืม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 ้ใช่
โอ เขาทำเก่งนะ
มันเหมือนมีความรู้สึกแบบ
ชอบมาก
เหมือนเป็นเพลงแต่แบบสมัยรุ่นรุ่นแบบไม่ใช่ปัจเพลงปัจจุบันอ่ะ
ย้อนย้อนไปหน่อยนึง
มันมีความกลิ่นอายเออของความแบบเพลง
หรอ
แบบ
เนาะ
นึกไม่ออกไม่รู้
กลับไป 5 ปี 10 ปีไม่รู้เออแค่ความรู้สึกเฉยนะ
นั่นแหละที่ฉันแบบว่าฉันแค่รู้สึกว่าเหมือน
อืม
GTK เหมือน Lazy Oxy อะไรอย่างนั้นอะเป็น
อืม
แบบช้าๆฟังง่ายๆอะ
อืม
อืม
ขนาดแรป
เออก็จริง
Lazy Oxy บางเพลงเขาก็ไม่ได้แรปแบบอันนี้เนาะ
จ๋าเนอะอืม
พูดพลัด
อืม
มัน
อืม
เออประมาณนั้นอะเป็นแบบเพราะว่าร้องได้อะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะแอบแทรกท่อนแรปมาหรือเปล่านะแต่ว่าก็มีแทรกมานิด
อืม
นิดหน่อย
นึงแต่มันก็ไม่ได้ถือว่าแบบแรปขนาดนั้นเนาะก็นั่นแหละ
อ่า
ใช่
แต่มัน
ใช่
แล้วประเด็น
ที่
ก็จะ
พี่เห็นเพลงของไทม์ไทยปะพี่ OZEOOS เขาเป็นคนแต่งให้
เอาหรอ
เอา
อ๋อเหรอ
เออชื่อเพลงอะไรวะโอ้ยอีดอก
อื ม
อ๋อใน
เออใช่เออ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 ใช่
ทำไมเธอพอใจ
Hit Me Up ไทม์ไทยเป็นคน ไทม์ไทยแล้วก็โอซิอูดเป็นคนเขียน
ที่มีอัพเพลงเก่าอะนะ อ๋อ
ตึ๊ดตึ๊ดเออที่ดังอ่ะ
เพลงปีที่แล้ว
เต้นทั่วบ้านทั่วเมืองเอาเซ
อืม
จริง
หนึ่งค่ะถูกต้อง
เออเพลงนั้นแหละแหมพอได้พอได้นะร้องใหญ่เลย
จริง รู้เลย
<laughs>
เมื่อกี้กูก็
ตอนแรกไม่รู้
ให้นึกก็ไม่นึกให้กู
ไม่ตอนมึงร้องมึง
ผิดผิดที่ใครมันนึกไม่ออกตอนมึงร้องอะมันนึกไม่ออก
มันนึกไม่ออกเพราะมึงร้องอะแหละมันนึกไม่ออก
เออ
จริง
จริงเป็นเพราะมึงค่ะ
เมโลดี้ก็ไม่มานะก็มันนึกไม่ออกว่าร้องยังไง
เออ คือจะให้เพื่อนนึกแต่ว่าร้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
คือ
ยังไงก่อน
<laughs>
นึกไม่ออก
ทำไมรู้สึกทำไมรู้สึกไทม์ไทยมีเพลงใหม่แบบใหม่กว่านี้
ใช่ใช่มันมี
ใช่ใช
ตอนแรกก็คิด่ว่าตู่คิดว่าเพลงหลังจาก
เออนึกว่าเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง
เออมันมีเพลงช้ามาให
เนี่ย
ม่ไหม
you already know เนี่ย หนึ่งเดือนที่แล้ว
เออ
You already know
อืม
ว้าย OZEOOS ช่วยแต่งด้วยเหมือนกัน
แต่ง
เอาเหรอ
<laughs> อะถือว่าถูกถือว่าถูกหมดอะเขาเป็น
เขาสนิทกันเขาสนิทกัน
อ่า
แก๊ง
เอ
โอเค
เดียวกัน
โอเคโอเคว่าเดอะแก๊ง
อ
ยังไงนะคะก็อย่าลืมไปติดตามฟังเนาะเพลงของ OZEOOS นะคะในชื่อเพลงที่ชื่อว่าแทนแท
ถ้าเธอจะทิ้งก็ทิ้ง
จะทิ้งเธอก็ทิ้ง
น อ่าโอเค
อ่า
เออ
ยังไงนะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เออ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะจะทิ้งก็ได้แต่ต้องกลับมาใหม่เนาะ มาดูใหม่ด้วยทั้ง4 ช่องทาง
อย่าทิ้ง
<laughs> มีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ
จริง
X
ก็สวัสดีชอบพี่เมียค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกริ่งกิ้งกิ้งพี่สุภาได้นะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปฟังแรปเปอร์คนไหนนะคะก็อย่ามาติดตามว่าสันก็อย่าลืมมาติดตามเรา
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้เงียบๆช่องเรา
จริง
เพราะว่าจบอย่างนี้นี่เอง
ไล่ เออ
จริง
<laughs> ก็อย่าลืมมาติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้
บ๊าย
บ๊าย
บายบ
บาย
บาย
าย